ในตัวอย่างนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผม บันทึก ส่งเป็นตัวอย่างไปให้กับทาง udemy ตรวจสอบ เมื่อทาง udemy ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าในส่วนของภาพนั้นผ่าน แต่ว่าในส่วนของเสียงนั้นก็มีคำวิจารณ์ออกมาว่ามี background noise หรือว่ามีเสียงรบกวนอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นมันก็มีอยู่จริงๆ มันเป็นเสียงพัดลมไอน้ำ ซึ่ง เมื่อเราดูในโปรแกรม Audacity เนี่ยจะพบว่า เสียงรบกวนนั้นมันมีน้อยคือเป็นเส้นบางๆมาก แต่ในความเป็นจริงนั้นมันมีเสียงรบกวนอยู่ คลุมแล้วก็คลิก play ก็จะพบว่ามันจะมีคลื่นเสียงปรากฏอยู่ นี่แหละเป็น background noise หรือว่าเสียงรบกวน คุณก็สามารถจะตรวจสอบคลิปของผมได้โดยการใช้โปรแกรม Audacity แล้วก็ไป ติดตั้ง library ก็คือ เอฟ เอฟ เอ็ม พี อี จี เพื่อให้ นำเข้าไฟล์ เอ็ม พี สี่ เข้ามาตัดต่อเสียงได้ เมื่อทดสอบก็จะปรากฏแบบนี้ มีระดับเสียงปรากฏอยู่ เราสามารถจะตัดเสียงรบกวนได้ใน Audacity ในส่วนของ คลิปที่เราตัดต่อเสียง หรือว่าจัดการกับเสียงรบเสียงรบกวนใน Camtasia Studio เนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้คุณภาพของเสียงที่เป็นเสียงบรรยายลดลงไปด้วย แต่เราก็สามารถจะนำมาตัดต่อใน Audacity ได้โดยการ ส่งออกหรือว่า Export เฉพาะเสียงออกมาแล้วก็มาตัดต่อใน Audacity ตัดเสียงรบกวนเสร็จแล้วก็ส่งออกเป็นเว็บก็ได้ เอ็ม พี สาม ก็ได้ แล้วก็ไป Import เข้าใน Camtasia Studio แล้วก็นำไปแทนเสียงเดิม ในการจะตัดเสียงรบกวนออกเราก็คลุมช่วงที่เป็นเสียงรบกวน แล้วก็คลิกไปที่ Effect Noise Removal Get Noise Profile จากนั้นก็คลิกไปที่ Effect Noise Removal คลิกโอเค จากนั้นเราก็มา ดูว่าเสียงรบกวนนั้นมีการตัดออกไปมากน้อยแค่ไหน จะเห็นว่าช่วงที่ เป็นเสียงรบกวนเมื่อเราตัดไปแล้ว เมื่อลองเล่นดูมันก็จะไม่มีระดับเสียงปรากฏขึ้นมานั่นแสดงว่า เสียงรบกวนนั้นถูกตัด ไปเรียบร้อย ไม่มีเสียงรบกวนเพิ่มเติม นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างให้ดูว่าการที่เราจะตรวจสอบเสียงรบกวน แล้วก็ สามารถจะตัดเสียงรบกวนออกจากคลิปได้อย่างไร